สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะครับ ว่าครูที่ดีควรประพฤติตามจรรยาบรรณวิชาชีพที่คุรุสภาเขากำหนดไว้อย่างไรนะครับ พูดถึงหัวข้อคร่าวๆนะครับ จรรยาบรรณวิชาชีพครู 5 ด้าน 9 ข้อนะครับ ด้านที่ 1 ครับ ด้านคุณธรรมจริยธรรมของความเป็นครูนะครับ ข้อที่ 1 ครับ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม และมาตรฐานวิชาชีพนะครับ ข้อที่ 2 ครับ รักศรัทธาในวิชาชีพครู และยึดมั่นในเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพนะครับ ด้านที่ 2 ครับ ด้านความสัมพันธ์กับผู้เรียน เอาใจใส่ต่อผู้เรียน และปฏิบัติต่อผู้เรียนด้วยความเมตตาปรารถนาดีนะครับ 4 ครับ เคารพในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ และไม่แสวงหาผลประโยชน์จากผู้เรียนนะครับ ด้านที่ 3 ครับ ด้านความสัมพันธ์กับผู้ปกครองและชุมชนนะครับ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนสม่ำเสมอนะครับ ด้านที่ 4 ครับ ด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมวิชาชีพนะครับ เคารพสิทธิเสรีภาพและรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมวิชาชีพนะครับ ข้อ 7 ครับ ไม่กล่าวร้ายหรือทำลายชื่อเสียงเพื่อนครูหรือวิชาชีพนะครับ ด้านสุดท้ายครับ ด้านที่ 5 ครับ ด้านการพัฒนาวิชาชีพนะครับ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่องนะครับ 9 ครับ ยึดหลักการทางวิชาการและวิชาชีพในการปฏิบัติงานนะครับ ความหมายโดยละเอียดนะครับ 1 ครับ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม และมาตรฐานวิชาชีพ หมายถึงครูต้องปฏิบัติตนตามหลักจริยธรรม ไม่กระทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม หรือขัดต่อหลักวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต ยุติธรรม และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ในการสอนและดูแลนักเรียนนะครับ 2 ครับ รักศรัทธาในวิชาชีพครู และยึดมั่นในเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ หมายถึงครูต้องมีความรักในอาชีพ มีความภูมิใจ และเห็นคุณค่าของวิชาชีพ ไม่มองว่าเป็นแค่อาชีพหากิน และพร้อมอุทิศตนในการถ่ายทอดความรู้ พัฒนาคน และเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในสังคม 3. เอาใจใส่ต่อผู้เรียน และปฏิบัติต่อผู้เรียนด้วยเมตตาปรารถนาดี หมายถึง ครูต้องดูแลผู้เรียนด้วยจริงใจจริง ไม่เลือกปฏิบัติ ให้โอกาส และช่วยเหลือนักเรียนอย่างเท่าเทียม เป็นนักเรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ และพร้อมส่งเสริมพัฒนาการในทุกด้าน 4. เคารพในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ และไม่แสวงหาผลประโยชน์จากผู้เรียน หมายถึง ครูต้องให้เกียรตินักเรียน ไม่ล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ไม่ดูหมิ่น เหยียดหยาม หรือใช้อำนาจในทางที่มิชอบ เช่น รับของขวัญ เงิน หรือการกระทำทางเพศที่ไม่เหมาะสม 5 ครับ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน หมายถึง ครูควรมีพฤติกรรมที่เหมาะสมทั้งในและนอกสถานศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดีด้านความประพฤติ และสร้างความร่วมมือที่ดีระหว่างโรงเรียนกับบ้านนะครับ ต่อมาครับ 6. เคารพสิทธิเสรีภาพ และรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมวิชาชีพนะครับ หมายถึง ครูควรมีทัศนคติที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน ไม่ใช้อำนาจหรือมองตนเหนือกว่า พร้อมเปิดใจรับฟังและยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างอย่างสร้างสรรค์ 7 ครับ ไม่กล่าวร้ายหรือทำลายชื่อเสียงเพื่อนครูหรือวิชาชีพ หมายถึง ครูต้องไม่ใส่ร้ายหรือกระทำการที่ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของเพื่อนครู รวมถึงไม่ทำให้ภาพลักษณ์ของวิชาชีพครูเสื่อมเสีย ไม่ใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือโจมตีผู้อื่น 8 ครับ ผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน พัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง หมายถึง ครูต้องไม่หยุดนิ่งในการเรียนรู้หมั่นพัฒนาความรู้ใหม่ๆ ทักษะการสอน และนวัตกรรมทางการศึกษา ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 9 ยึดหลักการทางวิชาการและวิชาชีพในการปฏิบัติงาน หมายถึง การสอนของครูควรอยู่บนพื้นฐานความรู้และทฤษฎีทางการศึกษา ไม่ใช้วิธีที่ผิดหลักวิชาการ เช่น การสอนให้ท่องจำโดยไร้เหตุผลนะครับ จำลองสถานการณ์นะครับ 1. ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพนะครับ ในโรงเรียน A นะครับ มีการทุจริต และเมื่อครูพบเห็นจึงมีการแจ้งหน่วยงาน แทนการเข้าร่วมเหตุผลนะครับ การไม่ทุจริตเป็นหูเป็นตาให้หน่วยงาน ก็ถือเป็นวิชาชีพครูนะครับ 2 ครับ รักศรัทธาในวิชาชีพครู และยึดมั่นในเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ ครู PP นะครับ ออกนอกออก ขออภัยครับ ออกจากจะสอนหนังสือแล้ว ยังให้คำปรึกษาเรื่องต่างๆกับนักเรียนทุกด้านนะครับ เหตุผลนะครับ เข้าใจนักเรียนและไม่มองว่าอาชีพครูเป็นแค่อาชีพที่สอนหนังสือนะครับ เหตุการณ์จริงนะครับ บนโซเชียลที่ครูกระทำความผิดจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะครับ นี่เป็นข่าวที่เขาล่วงละเมิดนะครับ รายละเอียดการละเมิดจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะครับ ผลกระทบต่อตนเองนะครับ 1. สูญเสียความน่าเชื่อถือนะครับ 2. นักเรียนผู้ปกครองและเพื่อนร่วมงานอาจจะหมดศรัทธาและไม่ไว้วางใจ ครูคนนั้นนะครับ 3. การกระทำ ที่ผิดจรรยาบรรณ เช่น ลำเอียง รับสินบน หรือมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม จะทำให้ครูถูกมองในแง่ลบนะครับ 4 ครับ ถูกลงโทษทางวินัยหรือตามกฎหมาย เช่น ถูกเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพ หรือดำเนินคดีหากมีการละเมิดที่รุนแรงนะครับ ผลกระทบต่อประเทศชาตินะครับ บั่นทอนคุณภาพการศึกษา ต่อมาหากครูไม่มีจรรยาบรรณ จะไม่ตั้งใจถ่ายทอดความรู้ ไม่ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างแท้จริง ส่งผลให้เยาวชนขาดคุณภาพนะครับ สร้างเยาวชนที่ไร้หลักคุณธรรม ครูเป็นแบบอย่าง หากครูไม่ซื่อสัตย์ไม่มีความรับผิดชอบ เด็กก็อาจจะซึมซับพฤติกรรมเหล่านั้นไปได้ด้วยนะครับ ลด ความศรัทธาในระบบการศึกษา ผู้ปกครองและประชาชนจะไม่ไว้วางใจโรงเรียนและครู ส่งผลให้ระบบการศึกษาขาดพลังสนับสนุนนะครับ กระทบต่อการพัฒนาประเทศในระยะยาวนะครับ เยาวชนไม่ได้รับการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ ความสามารถของแรงงานในอนาคตก็จะด้อยลงไปด้วยนะครับผลกระทบต่อประเทศชาติ ขอขอบคุณครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ